สวัสดีค่ะ มาดูวิธีการเติมไฟฟ้านะคะ ชาร์จพลังงานไฟฟ้าที่ห้างโลตัสนะคะ มันก็จะมีตู้อย่างนี้ วิธีเติม ก็สแกนนะคะ กดที่เครื่อง กดที่เครื่องเพื่อปลดล็อกนะคะ แล้วก็หยิบออกมาชาร์จ มาดูกัน นี่นะคะ มันล็อกยังคะ
ครับ
อ่า
ประหยัดมากเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เพิ่งจะลองอยู่ในตัว
แล้วตอนนี้เขาชาร์จฟรีด้วยค่ะ
แล้วเติมยังไงครับเขาออกชาร์จฟรีเหรอ
ใช่ เขาจะมีชาร์จฟรีช่วง
นานไหม
ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีอะค่ะ
ถ้าชาร์จมากอาจจะนานครับชาร์จอันนี้ชาร์จแต่ก็ถ้าเราใช้ลงไปยุบ
ใช่
พวกนี้ไม่เยอะมากถึงครึ่งชั่วโมงก็ไปต่อได้แล้ว
ใช
แล้วเราถ้าเต็มเต็มเลยเนี่ยเราวิ่งได้กี่โล
่
ก็
เต็มเต็มสี่ร้อย
ร้อยแปดสิบแต่อยู่ที่ว่าเราเหยียบด้วยแหละถ้าเราเหยียบไม่เหยียบประมาณห้าร้อยเราสามารถสี่ร้อยสี่ร้อย
สี่ร้อยแปดสิบ
เดี๋ยวดูได้
up ได้แต่ถ้าเกิดเหยียบสี่ร้อยยี่สิบ up เนี่ย เราใช้ไฟหมด
ก็ใช้ไฟฮวบขึ้นมา
มันเริ่มกระจาย
อ่ะ
เอ็ม จี กับของไอ้นี่ของเครือข่ายเดียวกันไหม
คนละอัน
จีนเหมือนกันไหมอ๋อแล้วแต่ของจีนของจีนเหมือนกันใช่ไหม
นี่นะคะ
เออ
ขั้นตอนนะคะ แล้วมันก็จะบอกว่ากำลังชาร์จค่ะ
นี่ละ น้ำมันอย่างนี้เขาเอาเอาค่าน้ำมันมาใส่ที่แทน
ถามว่าไอ้ตัวนี้มัน
สถานะแบตเตอรี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
แพงมันแพง พัน
ตอนนี้บอกว่ากำลังชาร์จ
นี่คือประหยัดล้านสองล้านสอง ล้านสองนี่คือเป็นเรียบร้อยเลย
นี่นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเริ่มชาร์จแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ เราจะรู้ได้ไงว่าชาร์จได้กี่นาทีอะคะ
แล้วแต่เลือกเวลาครับ อันนี้ตั้งชาร์จไว้ห้าสิบนาที เพราะเราแบตเหลือน้อย เราก็เลยขอห้าสิบนาทีเลย
อ๋อ ห้าสิบ นาที โอเค นี่นับ นับเวลา running ถึง ห้าสิบ นาที สามารถเลือกได้มันมีกี่เล้งนะคะ
แล้วแต่นาทีที่เราตั้งเลย
อ๋อ ได้เลย
แบตมันลงไปเยอะก็เลยตั้งนานๆหน่อย
เพราะฉะนั้น ห้าสิบ นาทีนี้ชาร์จแล้วก็ต้องล็อกรถไหม ไม่ต้อง
น็อกก็ได้
ล็อกก็ได้แล้วก็เข้า เข้าห้างหรือว่าไปหาที่พักเดินไปเดินมาช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็กลับมา เอ่อ รับรถได้เลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ถ้ามันครบแล้ว ถ้ามันครบแล้ว มันก็จะมีแจ้งเตือนในมือถือว่า
ครบครบนาทีที่เราเลือกไปแล้ว
เอ่อ ใช่
เพราะตอนนี้มันชาร์จฟรีอยู่น่าจะถึงสิ้นเดือน
อ่า ตอนนี้เป็นเดือนมกราคม สองห้าหกหก นะคะ ก็มาลองชาร์จกันดูได้ ตอนนี้วิ่งไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วถือว่าชาร์จเร็วเหมือนกันค่ะ ไงก็ลองมาดูกันนะคะ ชาร์จไฟที่โลตัสนอร์ทราชพฤกษ์ค่ะ
โอเค
อาชวิมนะคะ Supercharge นะคะ เลือก Supercharge นี่นะคะ ของเราคือเครื่อง A นี่คือเครื่อง A นะคะ ตอนนี้ไปได้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วสถานะ ถือว่าเร็วมากนะคะ อีก อีกกี่นาทีนะคะ
สิบนาทีครึ่ง
ไหนมาดูที่มือถือนะคะ
เราจองไว้ห้า
เราจองไว้ห้าสิบนาทีนะคะ อ่า อีกประมาณหนึ่งนาที ก็จะเต็ม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ พอเต็มแล้วจะเป็นยังไง นี่นะคะ เครื่องเราบอกว่าชาร์จเสร็จแล้ว มันก็จะมีเตือนมาที่มือถือของเรานะคะ
ว่าตัดออกแล้วครบแล้วห้าสิบนาทีดูที่ตู้ได้เท่านี้
อ่า อ่า ที่ตู้นี่คือสรุปผลนะคะ ของเครื่อง A ก็คือตู้เบอร์หนึ่ง
ไม่ต้องเสียตังค์ฟรีไปอีกหนึ่งวัน
A อันนี้ชาร์จฟรีนะคะ เต็มแล้ว แล้วเราก็กดยืนยันค่ะ เพื่อให้จบด้วยค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ เอาแท่นชาร์จออกได้ ไปก่อนนะคะทุกคน กลับบ้านกัน ชาร์จฟรีหนึ่งวัน เย้
ถือเอาหนักไหมลองดูดิ
ไม่เอาหนัก เรียบร้อยกลับบ้านกันเถอะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย